สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ทางบริษัท CNPTractor เรามีรถขุดจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเชิญผมมาดูทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมรวมๆแล้วร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับมีทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโกเบยันมาหรือโคมัสึหรือแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมที่ผมจัดโปรโมชั่นไปสิบคันนะครับผมก็วันนี้ผมยกย้ายมาให้ดูได้ สามคันนะครับผมแต่ผมจะมีโปรโมชั่นให้เพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ที่ผมยกย้ายมาก็จะเป็นยันมา วาย บี สามศูนย์หนึ่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นแท็กยางนะครับใบมีดดันเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับผมแล้วก็บุ้งกี่ใหญ่ๆเลยน้ำหนักขนาดสามตันนะครับผม สำหรับคันนี้จากราคาปกติเราขายอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ต่อมาคันที่สองนะครับผมก็จะเป็นคูโบต้า เค เอช ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับบุ้งกี่ใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้าสามสูบนะครับผม สำหรับคันนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้ผมลดเหลือเพียง หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเลยเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ขออภัยครับแสนหกห้าครับผมหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม ต่อมาอีกคันนะครับผมจะเป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมโคมัสึ พี ซี สิบห้า เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่งนั่นเองนะครับคันนี้โปรโมชั่นสุดๆเลยนะครับ แท็กสามารถยืดหดได้นะครับผมแท็กยางสวยๆมีใบมีดดันนะครับผมมุ้งกี่สวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้จะมีลาย piping ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของโคมัสึสามสูบเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ control น้ำมันด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊มนิ้ว control สั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมสามคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทแล้วผมขอเพิ่มอีกตัวนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นคูโบต้า ยู สี่สิบห้า นะครับผม จะเป็นแท็กเหล็กมีใบมีดดันนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องคูโบต้า เดี๋ยวผมเช็คก่อน เครื่องคูโบต้าสี่สูบเลยทีเดียวนะครับเครื่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นปั๊มนิ้ว control สั้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ครับผมจากตัวนี้ราคาปกติในตลาดจะอยู่กันที่ สามแสน ต้นๆเลยนะครับผม สามแสนสามหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวครับแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้พิเศษนะครับผมเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ครับผมสำหรับของแถมที่ร้านก็ยังมีอีกหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี จักรยานนะครับ เครื่องพรวนดินแล้วก็เครื่องปั่นไฟและเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะเรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสาม ครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม